สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ จริงๆนะบางครั้งเนี่ย ก็อยากจะทำคลิปในบ้านนะ แต่ว่า ไม่รู้เป็นไร2อาทิตย์มาแล้วเนี่ย แถวแถวบ้านนะมันตัดต้นไม้ มันตัดมาเป็น2อาทิตย์ละ คือมึงจะตัดไปจนถึงเขาคิชกูฏหรือยังไงไม่ทราบ คือทำอะไรไม่ได้เลย คือถ้าทำคลิปเนี่ยเสียงไอ้เลื่อยนั่นน่ะ เลื่อยที่มันเป็นเลื่อยไฟฟ้าน่ะ มันจะต้องติดเข้ามาในคลิปแล้วมันจะแบบ หนวกหูอะ ทำลายสมาธิอะ เราก็อ่านไพ่ไม่ได้ ก็เลยต้องออกมาทำข้างนอกอย่างเงี้ย ก็เลยสรุปก็คือ ต้องออกบ้านทุกวันเลย ออกมาทำคลิป แต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่าเราก็ได้ ภาพสวยๆอะ มุมสวยๆ อย่างข้างหลังอย่างเงี้ย มันเป็น นะ ประตู ที่วิหารวัดโป่งน้อยนะคะ แล้วก็ มันสวยอะนะ มันเป็นลายแบบโบราณโบราณเราก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาว่ากันถึงราศีเมษดีกว่า ราศีเมษก็จะเป็นผู้ที่เกิดวันที่ 14 เมษายนถึง 14 พฤษภา จะเป็นดวงโดยรวมนะคะ เป็นดวงโดยรวมที่มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ ก็ดูเพื่อเป็นความบันเทิงไป ใครที่มี โชคชะตาหรือว่าดวงที่ดีอยู่แล้ว ก็ ข้ามผ่านไปนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ นี่ก็จะเป็นดวงประจำเดือนพฤษภานะ 2563 ค่ะ ก็เรามาดูกันดีกว่า ราศีเมษของเรา The Magician นี่ นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะต้องใช้ความรู้ความสามารถพอสมควร ในเรื่องของอะไรที่แม่เห็น มันเป็นทั้งอุปสรรค เป็นไพ่ดาบ นี่อย่างนี้ 2 ดาบ นะคะ เป็นไพ่ดาบ แล้วก็เป็นในเรื่องของเงินของงาน ของเงินของงานที่ท่านจะต้องแบบว่า <coughs> ทำมาหากิน นะคะ เก็บเงินเก็บทอง โดยเฉพาะเรื่องของงานในช่วงนี้ ชาวเมษอาจจะค่อนข้างเหนื่อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น <coughs> Wheel of Fortune มันเป็นเรื่องของ โชคชะตาที่มันเข้ามา มันเป็นเรื่องของ จะว่าเป็นเรื่องของความผิดพลาด ของ เขาเรียกว่ามันเป็นบทลงโทษจากธรรมชาติหรือเปล่า ที่ว่ามันจะต้องมีโรคห่าโรคระบาด นะคะ เรื่องของเศรษฐกิจด้วย มันก็ผสมปนเปกันไปที่มันจะต้องหมุนเข้ามาในชีวิตของชาวเมษตอนเนี้ย นะคะ โชคชะตาที่มันแบบว่า ช็อกกันไปเป็นแถบๆเลยแบบนั้นน่ะ มันทำให้หลายๆท่านที่จะต้อง ทำงานเกี่ยวกับพวก จะเป็นวัสดุก่อสร้างก็ได้นะ พวก interior พวกอะไรล่ะเกี่ยวกับ ตึกรามบ้านช่องคอนโดอะไรอย่างเงี้ย นะฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาเลยแหว่งไปเลยข้างบนดู นะหลังคามันแหว่งไปนั่นก็หมายถึง เงินลงทุนหมายถึงกิจการที่จะต้อง เรียกได้ว่าขาดทุน นะคะขาดทุนเสียเงินไปค่อนข้างมากนะคะคือรายรับมันไม่ใช่อย่างที่ท่านคิดอะ สิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านมุ่งหวังความสามารถ เงินทองหรือพลังงานทุกอย่างจากตัวท่านเองอะที่ได้ลงทุนทำลงไปตอนเนี้ยมันเปรี้ยงลงมาทีเดียวมันแหว่งไปเลยเนี่ยประมาณเนี้ยต้องใช้ความคิด ต้องใช้อารมณ์ความรู้สึกที่จะต้องปรับอะ ปรับให้ตัวเองหนักแน่นหนักแน่นในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น นะคะทั้ง King of Swords แล้วก็Ace of Pentacles ต้องปรับอารมณ์ ให้รู้จักมั่นคง อย่าพึ่งหวั่นไหวไปกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหมายถึงว่าเราอาจจะรู้สึกเสียเซลล์เสียความรู้สึกแต่ว่าเราจะต้องตั้งสติให้ได้นะคะตั้งสติให้ได้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะคือ มันสุดวิสัยจริงๆมันเป็นเรื่องที่ฉันจะต้อง ฝ่าฟันไปให้ได้อะนะมันอาจจะยากลำบากหน่อย นะคะมันเป็นช่วงที่ว่า เท่าที่ดูนั้นเหนื่อยกันเกือบทุกราศีแหละ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดทุกคนได้รับผลกระทบทั้งหมดเท่ากันแล้วแม่เปิดไพ่ออกมาทุกคนมีปัญหาเหมือนกันหมด นะคะ ไม่ว่าท่านจะมีทุนมากทุนน้อยหรือว่าถึงแม้มันจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้ว คือ ถึงแม้เราก็ยังไม่ได้หมายถึงว่าเราก็ยังมีทุนเราก็ยังมีคน support ยังมี กำลังในตรงนั้นอยู่กำลังทรัพย์ในตรงนั้นอยู่แต่พูดถึงเราสิ่งที่เรามันได้ลงทุนทำลงไปพอมัน จัดการกับอะไรตรงนั้นไม่ได้อะเราก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดานะคะเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นเก้าไม้ Knight of Wands เนี่ยคือแบบ หน้าหงิกหน้างอแล้วก็แบบไม่ได้พอใจในผลงานของตัวเองหรือว่างานของตัวเองที่ได้ทำลงไปในช่วงนี้นะคะคือมันเป็นสิ่งที่เราได้รับผลกระทบแล้วก็เราก็รู้สึกแย่ ไม่ว่าจะแย่ยังไงท่านก็ต้องอดทนอดทนเพราะอะไรอดทนเพราะว่า มันจะเกิดขึ้นใน ระยะหนึ่งช่วงหนึ่งที่มันไม่ได้ เรียกได้ว่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ เหตุการณ์เหล่านี้มันจะผ่านไป สักพักหนึ่งนะคะ แม่ต้องบอกว่าเป็นสักพักหนึ่ง แต่ว่ายังไม่ใช่ช่วงนี้ นะคะ ท่านก็จะดำเนินการต่อในเรื่องธุรกิจการงานของท่านได้อีก ท่านก็จะกลับมา เรียกได้ว่า ทำงานปรับปรุงเหตุการณ์ทำแก้ไขสิ่งต่างๆที่มันได้ผิดพลาดไป ให้มันได้ดีขึ้นได้ เพราะมันเป็น King of Cups นะคะ เดี๋ยวท่านจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ แต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะแย่หน่อย มันอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าหลายๆท่านก็ยังมีกำลังใจจากคนรักคู่ครอง นะคะ เรื่องของความรักกำลังใจเต็มเปี่ยม หรือว่าเพื่อนฝูง คนรอบข้างของเรานะคะ ที่ประสบชะตากรรมเดียวกับเรา ก็ยังมีความรัก ความจริงใจให้กับกันนะคะ มีการ ดูแลกันให้กำลังใจกันนะคะ ในบางรายอาจจะต้องถึงกับ พอมีปัญหาตรงนี้เข้ามา ถึงกับทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัว กับญาติเพื่อนฝูงเลยนะ เพราะว่า มันเกิดจากความเครียดเนาะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราจะต้องรับผิดชอบแล้วบางที มันทำอะไรไม่ได้ มันก็เกิดความเครียดทำให้เกิดการทะเลาะกัน นะคะ อาจจะถึงขั้นมีปากมีเสียงกันรุนแรงนะคะ เมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็ขอให้ลดความรู้สึก คือปรับตัวเองให้ได้ ปรับความรู้สึกของตัวเองให้ได้ ที่จะไม่ไปทะเลาะกัน หรือว่า มีเหตุทำให้ต้องกระทบกระเทือนใจต่อกันทั้งเราและคนในครอบครัว รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้อง หรือคนรอบข้างอะนะคะ ที่มันจะต้องมีปัญหากันแน่ๆนะคะ รวมไปถึงเรื่องของเงินทองที่มันจะต้องขาดมือ หรือมันจะต้อง ชักหน้าไม่ถึงหลัง เกิดการขาดสภาพคล่องทำให้รู้สึก เหน็ดเหนื่อยกันพอสมควรนะคะ ก็ขอให้เอาใจช่วย ขออภัยนะคะ ขอเอาใจช่วยให้ท่านชาวราศีเมษนะคะ ที่ได้รับผลกระทบตรงนี้ในเรื่องของงานเรื่องของเงิน ก็ขอให้ นะคะ ตั้งสติ ดำเนินชีวิตไปอย่างไม่ประมาท นะคะ ค่อยๆแก้ไขสถานการณ์ไปนะคะ เพราะท่านยังจะเป็น King of Cups นะคะ เดี๋ยวท่านก็จะปรับเปลี่ยนเหตุการณ์ที่มัน ร้ายๆเกิดขึ้นน่ะ ให้มันกลับมาค่อยๆมาเป็นปกติค่อยๆดีเหมือนอย่างเดิมได้ แต่มันอาจจะต้อง ใช้เวลานะคะ ในการปรับตัวสักนิดนึง นะคะ นี่ก็จะเป็นเรื่องของชาวราศีเมษล่ะ ประจำเดือนพฤษภานะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้แม่ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ